เราโอบกอดกันในคืนอันมืดมิด ตอนที่ ยี่สิบสอง
เวินซีคงไม่ไปแล้วนะ
คุณร้องไห้จนหน้าบวมเหมือนหมูแล้ว นอนต่อเถอะฉันไปซื้อข้าวเช้านะ
ซื้อข้าวปั้นสองลูกรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฟรี
ทำไมไม่ได้นะ
ให้คนด้านหลังจ่ายก่อนได้ไหมครับ
เออแป๊บนะผมขอลองอีกครั้งนะ
เร็วหน่อยได้ไหมผมต้องไปทำงานนะ
ได้ได้ได้
นั่นสิเร็วหน่อยสิคุณ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ฉันซื้อข้าวปั้นสองลูกแถมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับบะหมี่นะ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะ จริงสิ พอคุณกลับไปแล้วอย่าลืมให้ลูกคุณทำโค้ดจ่ายเงินนะคะ
ได้ แต่ว่า ช่วงนี้ผมกับลูกชายผมไม่ค่อยจะลงรอยกัน คุณเวินครับ ผมเชื่อว่าคุณจะต้องช่วยเราสองพ่อลูกปรับความสัมพันธ์กันได้ใช่ไหม
เออ
เวินซีอยู่ในมือฉัน ฉันจองไฟล์บินไว้ให้หน่อย พกมือถือเครื่องนั้นมาด้วย อย่าปล่อยให้ข้อมูลรั่วไหล เจอกันคืนนี้
ประเทศเอ็ม
ฟื้นแล้วเหรอ กินข้าวก่อนสิคุณเวิน เดี๋ยวสวีเจ๋อชิงก็มาถึงแล้ว
คุณจะทำอะไร
ผมเลื่อนการสั่งซื้อหลายออเดอร์ ตั้งใจพาคุณมาเมืองนอก ผมว่าครั้งนี้ จะจัดการปัญหาทั้งหมดให้จบภายในครั้งเดียว
ถ้าฉันหายตัวไปแล้วก็ เพื่อนของฉันจะอยู่หาความจริงต่อไป
พวกคุณเนี่ยน่ารำคาญจริงๆนะ เอาอย่างนี้ ผมจะมอบฆาตกรที่ฆ่าพี่สาวคุณให้แล้วเราก็จบกันดีไหม
ฉันต้องการความจริงคดีฉ้อโกง คนทำผิดต้องได้รับโทษ พี่สาวฉันจะตายฟรีไม่ได้
ไม่ต้องห่วงหรอกแค่ให้เธอกินยานอนหลับฮะ ประคองเธอออกไปก่อนสวีเจ๋อชิงใกล้จะถึงแล้ว
ก่อนมือถือจะถูกทำลาย ผมขอเก็บรูปคู่กับเวินหาวได้ไหม
จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาคุยเงื่อนไขกับฉัน มาแล้วเหรอ อืม นายฉลาดขนาดนี้ ควรรู้ว่าต้องพกอะไรมา
ผมต้องการเจอเวนซี
นายไม่มีสิทธิ์มาคุยเงื่อนไขกับฉัน ฉันต้องดูข้อมูลในมือถือก่อน
บัญชีกระแสรายวันว่านชิง กำลังล้างเครื่อง
บอกมาว่าเธออยู่ไหน
ฉันบอกได้แค่ ตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ก็พูดยากแล้ว
นายมาคนเดียวนะ
ฉันไปเอาพัสดุ รอฉันกลับมานะ
อืม สีเจ๋อชิงสิบสายที่ไม่ได้รับ พี่สาวขอบคุณที่ดูแลอย่างดีผมถึงได้ฟื้นตัวเร็วมาก นี่เป็นปาฏิหาริย์ชัดๆแล้วผมจะรีบกลับมานะ ลูกพี่ ผมถึงสนามบินแล้ว จะรีบตามไปครับ
ผมเคยบอกว่าจะพาคุณมา ตอนนี้ ไม่ถือว่าผิดคำพูดใช่ไหม แต่แต่ ชอบไหม
ของขวัญชิ้นนี้แพงมากสินะ ตอนนี้เราอยู่เมืองนอกจะขับกลับไปยังไง
ไม่เป็นไรนี่ผมจัดการเอง
อยากนั่งรถกินลมกับคุณ
ประธานสิวหลิงห่วงโซ่เงินลงทุนเกิดปัญหา คุณอาจจะต้องรีบกลับมา
ไว้ครั้งหน้านะ
ต้องแสดงเป็นเพื่อนคุณต่อไหม
ท่าทีคุณตอนนี้ ทำลายบรรยากาศมาก
ท่าทางรักลึกซึ้งของคุณเมื่อกี้ ฉันแปลกใจมากจริงๆ คุณทำใจฆ่าพี่สาวฉันลงได้ไง
ผมจินตนาการหลายครั้ง เมื่อเธอพบว่าตอนที่เหยียบเบรกแล้วใช้การไม่ได้ <laughs> จะมีลักษณะยังไง
พี่สาวฉันเจอเรื่องเล็กน้อยก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว วันนั้นพี่คงกลัวน่าดู ฉันน่าจะปรากฏความเหมือนเธอในวันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่มั้ง
<laughs> ดังนั้น คุณคิดว่าผมควรกลับใจ ควรเสียใจ กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนับแต่นี้ แต่ผมคิดว่า ตรงกันข้ามเลย
เวนซีล่ะ
อืม ไม่ทักทายกันหน่อยเหรอ
พาเธอมานี่จะได้ลงมือง่ายใช่ไหม
ทำไมคิดกับฉันแบบนี้ล่ะ นายดู ฉันเอากุญแจให้นายแล้ว นี่ อย่างน้อยก็ขอบคุณฉันหน่อยสิ สุยใจชิง ไม่ต้องขอบคุณหรอก
หยุดการทำงานของดิสเบรก
Getting closer. Don't thinking it's easy. Stereotype of love. Just when I met your gaze, I will flinch. I feel the time. Be honest with ourselves. You might think I'm forget about you. Can we name it in a embrace? And in the dark.